ถอยเท้า ขาชิด เอาเสื้อใส่ในกางเกงด้วยก็ดีนะครับ
จะเขาได้ค่อยออกนอก
ขึ้นขาตึงลงขาตึง ขึ้นขาตึงลงขาตึง สามครั้งนะครับ เอาเสื้อใส่ในกางเกงด้วย เราอยู่ในสื่อนะครับ ขาชิดครับขาชิดถอยเท้า ถอยเท้า
เอาเสียเขาใน
เรียนรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ
เอาเสียเขาในเอาค่อยออกนอก
พอเสร็จแล้วเดินข้ามไปเลยเสร็จต่อไปเดินมาเลย อ่าเสร็จแล้วไปทางคุณก๊อตครับ
ฤดูกาลร้อนใน
โอ้ยหนูเอาไว้ทางริมทางนู้นเลยครับ
เอาตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ไม่คาดแคลนลำไยจริงๆเลยมีมีใครจะสนับสนุนทุเรียนไหม
มีแม่แม่เอาอะไรมาฝากนะครับไม่รู้แม่บ้านไหนยังไม่ได้แจ้งมาขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เอ็นดูน้องๆนะครับ แล้วก็มีใครจะสนับสนุนทุเรียนไหมครับลำไยมาแล้ว มาแล้วครับมาดารามาครับ ดารามาแล้วครับ ดารามาแล้วครับ
ขึ้นขาตึงครับ save กันด้วยนะครับ save ร่างกายกันด้วยนะ ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นขั้นตอนหมดนะครับแอนนาด้วยหนูน้อยแอนนา โอ้โหใครนะขางอมาก
โอ้โหอีโมโจใหญ่มาก
เก่งตัว ขึ้นขาตึงนะบัวขึ้นขาตึงลูก นี่ลองขึ้นแบบโจ๊กนี่ ไม่มีไหวติง ไม่มีหวั่นไหว ขึ้นยังตึกใบหยก
ทำไม่ได้เหรอจ้า
นาเดีย ฟาดไม่ยั้งเลย ฝึกไว้ไม่เสียหายนะครับร่างกายเรานะครับ หมดยังหมดยัง
ออกซื้อออกซื้อออกซื้อ ออกซื้อ
แล้ว ทำแล้ว
ทำยังทำยัง
ทำแล้วครับสามรอบ
สี่ครั้งด้วย
ตีลังกายัง
ตีแล้วครับ
ตี
โอ้ยเฮียตี ตีแล้วครับ สองสามที
หน้าหน้าใหม่ก็
เออเป็นเด็กหน้าเก่าครับ
หันข้างนี้หันข้างนี้ เสียวไหม
โอ้ยเสียวมากไม่ กลับไปก็คือนอนเลยครับเหนื่อยมาก น้ำก็ไม่ได้อาบ กลับไปแล้วก็ไปวิดพื้นต่อ
ขอบคุณแม่บ้านเต้า
วิ่งยังไงวิ่งอย่างนี้เหรอ
ว้าย ไม่ใช่ ขอบคุณที่เอาเบาหวานมาฝากนะครับผม
แม่บ้านเต้านะครับแม่บ้านเต้าน้องบอก
เล่นเวลาน้ำตาลตกนะช่วยได้ช่วยได้มากเลย
ช่วยได้มากเลยน้ำตาลตก
และเกินอย่างนี้ และเกินเซตบีนะพี่โอเล่กินคนเดียว
อย่าทำไปเล่นๆนะครับอย่าปล่อยร่างกายตัวเองนะ ขึ้นขาตรงลงขาตรง อ่าทางนี้ทำหมดยังเอ่ย ใครไม่ได้ทำบ้าง เอาดูสิตรงไหนว่างเดินเข้าไปเลย
ใครยังไม่ได้ท
แล้วเราเก่งร่างกายของเราให้อยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้จะโดนตีใครมา ไม่ต้องกลัวต้องลอง ลองผิดลองถูก ไป
ตุลาเขาต้องแอนก้นเขาต้องแอนเออ
ไปรอบนึงตีแรงขึ้นไป
ยัง
ทำอะไรอ่ะ
ครบหมดยัง
อันนี้ยังเบาอยู่นะ
เสียงดังนะฟ้าผ่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
สวัสดีคนดูห้าพันคน
โดนรายงานคุกคาม ไม่ไป คุกคาม
โดนเป็นรายงานคุกคามคุกคามทางเพศ
คุกคามทางเพศโดยโดยที่เหยื่อไม่สมยอม
ลงอีกลงอีก มาลงเอาใหม่ยังไม่นับเลยยังไม่ได้นับ เซตเอเราทำได้ทุกคน
ได้ได้เชื่อเชื่อเอาข้างนี้มา เอาอีกเด้อเอ่ย อ่ะ warm ก่อนนะ warm ก่อนนะ
นับนับเลย
หนึ่ง
สอง
สามอ่ะไปเลย
สาม สี่
ฮึบ ลงเลย
ยังครับหมดยัง
ลงหรือไม่
ลงลง
ลงหรือไม่
ซีซั่นสองแล้วต้องลงได้แล้วซีซั่นที่สองแล้ว
ลงหรือไม่
ซีซั่นที่สองแล้วลงได้ต้องลงได้ ยังไม่นับเลย
ฉีกฉีกเลย ลงไปเลย ไหลลงไปเลย
อ่าเสร็จแล้วมายืนเรียงหน้ากระดานครับยืนติดๆกันได้เลยซิกแซกซิกแซกไปเลย เร็ว เรียงหน้ากระดานหน้ากระดานหนึ่งแถวสองแถวสามแถวอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ต้องยืนสลับฟันปลานะครับ เร็ว เร็ว เร็วครับเร็ว เงียบด้วยอ้าวหยองมาแล้ว ครูฝึกช่วยดู